ไม่ไม่เต้นไม่เต้น ในที่สุดก็ติดสักที ในถ้างั้นนั่งเลยแล้วกันนะ จะไม่อยู่เนี่ย ไม่ไปไหนแล้ว เมื่อกี้ทุกคนนะร้องเพลงของตัวเองวันนี้ภูมิใจมากบอกตรงภูมิใจที่เอาเพื่อนๆทุกคนมารวมกันบนเวทีนี้ได้ภูมิใจมาก แล้วก็เมื่อกี้ ทุกบอกว่า เพลงเขาอะให้แปดคน แต่เพลงที่ผมจะร้องต่อไปเนี่ย เป็นเพลงจากใจของทั้งแปดคนให้คุณ ฉัน ที่เคยโดนทำร้ายมา ใจ เหมือนไม่มีคุณค่าใด เป็น ของที่ไม่น่าสนใจ โอดเวียงทิ้งไป รักษาเท่าไรก็เหมือนเดิม ไร แม้กำลังจะหายใจ เป็นสิ่งของไม่มีชีวิตข้างในบุบสลายจนเกินจะคิดเยียวยา จนเมื่อฉัน ได้เจอกับเธอ คนอย่างฉันถูกโยนทิ้ง ขว้าง กลับมีเธอ รับเอามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่เธอยอมรักกัน รัก ได้ทุกเรื่องที่ฉัน เป็น รัก ไม่ว่าเป็นมาเช่นไร จากสิ่งของไม่มีความหมายข้างในเกิดเป็นใจดวงหนึ่งที่รักเพียงเธอ ฉันก็รู้ว่าโชคดีแค่ไหน คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้นช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่ที่ยอมรับกัน ต่อไปนะ ถ้าพวกคุณรู้สึกอะไรบ้างกับเพลงนี้เนี่ย ช่วยร้องส่งมันกลับมาให้พวกเราทั้งแปดคนทีนะครับ พร้อมนะ ไป เตรียมตัวนะฮะ คนอย่างฉันถูกโยน
ทิ้งขว้าง กลับมีเธอ รักเอามาใส่ใจ
เพื่อนๆฟังด้วยนะ
หยิบใจฉันขึ้นมาจากพื้น
ช่วยชีวิตให้ยืนได้เหมือนเดิมขอบคุณ ที่ที่ยอมรับกัน อย่างฉันถูกโยน ขว้าง กลับมีเธอ รักเข้ามาใส่ใจ ดูแล จากสิ่งของที่ไม่มีค่าใดกลายมาเป็นคนเดียวในใจของเธอ ฉันจะมีชีวิตต่อจากนี้ เพื่อรัก รัก รักทุกคน ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะไม่ได้รักแค่ทุกคนตรงนี้นะ เราจะรักคนที่ไม่ได้มาดูตรงนี้ด้วย เราจะรักคนที่ เขาอยู่ข้างนอก แล้วคุณจะเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปบอกเขาด้วย ต้องขอขอบคุณวันนั้นจริงๆขอบคุณมากจริงๆที่ทุกคนแบบมากินข้าวด้วยกันนะ ขอบคุณทุกคนที่แบบว่ามานั่งร้านอาหารแล้วมานั่งคุยกันกินข้าวด้วยกัน ปรับสารทุกข์สุขดิบ นี่เลยนั่งอย่างเงี้ยโต๊ะเก้าอี้อย่างนี้เลย ครับผมไอ้นี่ไม่มีนะอันนี้ไม่มีอันนี้ร้านอาหารไม่มี ครับผม เราก็มองหน้ากัน มันเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมา เฮ้ย ร้องเพลงกันเถอะ ทำคอนเสิร์ตกันเถอะ คอนเสิร์ตที่มีพวกเราร้องกัน แค่แปดคน แล้วก็ผมเชื่อนะครับ ว่าวันนี้ ใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
วันนี้ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ไม่ร้องไม่ร้องเฮ้ยนี่แข็งแรงจริงนี่ strong มากบอกตรง strong มาก คือวันนี้จะเป็นวันที่พวกเราทั้งแปดคน จะไม่ลืมเลยชั่วชีวิต เวลาผ่านไปสิบปียี่สิบปี วันนี้ มันจะมีค่ามากขึ้นเป็นสิบปีเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันเนาะ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับขอบคุณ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 ครับ
ร้องทำไม เฮ้ย
ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน นี่อุตส่าห์ไม่ร้องมาเว้ย ร้องเพลงกันดีกว่า ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญมันมีค่าแค่ไหน
ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามมันมีค่าเท่าไร
ไม่เคย
รู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
ฉันจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป
เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกัน เมื่อเธอต้องไป
แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สำคัญนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไกล เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป
จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอไป
แต่ตอน
นี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม